Mind&Nat
โตไวๆนะเจ้าฟักทอง นี่สมัยก่อนบันนี่นะเป็นชาวสวนชาวไร่ปลูกผักปลูกพืชรู้ว่าฟักทองนี่เป็นพืชที่ชอบน้ำมากๆเลย ก็เลยมาปลูกใกล้กับแม่น้ำสระน้ำหรือว่าแหล่งที่มีน้ำเพราะว่ามันจะดูดซึมน้ำเข้าไปพอมันจะดูดน้ำเข้าไปมันก็จะทำให้ตัวเนื้อ ผลฟักทองเนี่ยมัน เปล่งปลั่งลูกใหญ่นะ ยิ่งเอามาทำขนมนะครับทุกคนอร่อยมากเลยใครเคยกินฟักทองต้มบ้าง ฟักทองต้มกะทิอร่อยมากเลยนะบัดเดียชอบมากเลยนี่ก็เลยปลูกเป็นแถวยาวเรียงหนึ่งเลยแง่ น้ำนี้น่าจะสะอาดนะปลอดสารพิษบัดดี้คิดว่าเดี๋ยวก็จะทำให้มันใหญ่กว่านี้อีกใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นบัดดี้รู้นะเอ้ย ใหญ่โต
อุ้ย
โตใหญ่ใหญ่โตจงโตใหญ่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 โตโต
ตกลงมาอย่างหนัก โอ้
แค่นี้มันยังไม่ใหญ่พอนะทำยังไงให้ลูกมันใหญ่กว่านี้ได้อีกนะ คิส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 
โอ้คิซิคาปูชิโนหรือเปล่า
อันนี้เสียงอะไรมาจากไหน
ฮ่าฉันเอ
ไอ้สัตว์ประหลาดมา
ง
หนีลงน้ำก่อน
โอ้ฉันก็เองบันนี่
อันนี้ อาชเกิลเองเหรอ
ใช่เธอปลูกฟักทองเป็นแถวเลยนะเธอจะทำอะไรหรอ
บันนี่จะทำฟักทองต้มผัดฟักทองโอ้ใส่มะระก็อร่อยแต่ว่าเอาฟักทองก่อนดีกว่า
โอ้ว่าแต่เธอไปได้เมล็ดพันธุ์พวกนี้มาจากไหนนะในเขาวงกตนี้ไม่น่าจะมีเลย เย้ย ระเบิดลง
เสียงอะไรน่ะ
เอ๊ะควันขึ้นปุ๋งปุ๋งเลยน่ะ ว้าว โอ้
ระเบิดมันระเบิดในน้ำได้ด้วยเหรอชักเกิล
ระเบิดได้สิ เอ๊ะ
ว้าวสงสัยฟักทองระเบิดแน่นอนเลยไหนลองโยนฟักทองในน้ำสิจ๊บ
เออ
อ้าวลอยก็ไม่เห็นระเบิดนี้
แล้วเมื่อกี้ที่มันระเบิดคืออะไรกัน
นั่นน่ะสิชายเกิล เฮ้ชายเกิลเอาไปสักลูกไหมฟักทองน่ะ
เอ๊ะตอนนี้มันโตเต็มที่แล้วเหรอบันนี่
ก็น่าจะโตเต็มที่แล้วนะบันนี่ว่านะยำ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 อร่อยมากเลยแฮะ
งั้นเดี๋ยวฉันก็ลองกินหน่อยสิยำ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 อร่อยจริงด้วยยำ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 
อร่อยทุกลูกแหละ กินให้หมดเลยยำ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 
อร่อยอร่อยอร่อยยำยำยำ อร่อยจะใจ
เอ๊ะทำไมลูกนี้กินไม่ได้แฮะยำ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  ชายเกิลลูกนี้กินไม่ได้แฮะลูกที่ลอยน้ำกินได้ไหมเนี่ย
เอ๊ะ ทำไมกินไม่ได้น่ะ
ลูกที่ลอยน้ำกินได้เอ๊ะมีแต่ลูกนี้กินไม่ได้น่ะ
เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ฟักทองเสียหรือเปล่า
นั่นน่ะสิมันฟักทองเสียมันต้องบูดมันต้องเน่ามันต้องเละสิ
เอ๊ะแต่อันนี้ฟักทองแข็งใช่ไหมน่ะ
โอ้มันเกิดอะไรขึ้นนั่นเนี่ย เดี๋ยว
เย้ยบันนี่มันโต
โอ้มันตก
ยายโอ้
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
เย้ยบันนี่มันกลายเป็นฟักทองปีศาจ ว้าว
โอ้ยไม่ได้นะชายเกิลต้องจัดการมันปืนลูกซอง
เอายิงเข้าตามันเลยมันมีตาอยู่
นี่แน่ นี่แน่
โอ้นี่แน่นี่แน่
นี่แน่
อุ้ยก่อนที่จะถูกมันกินฟักทองต้องเป็นอาหารของเรา
ถ้ามันไปไหนแล้วเนี่ย
ฉันว่ามันตายแล้วนะบันนี่เธอจัดการเจ้าฟักทองได้
โอ้ ชายเกิลแต่เมล็ดมันกระเด็นลงพื้นเต็มไปหมดเลยนะเมื่อตะกี้น่ะ
โอ้ถ้ามันกระเด็นลงพื้นเต็มไปหมดยายมันแพร่พันธุ์แล
โอ้ โอ้มันแพร่พันธุ์โอ้ชายเกิลฉันโดนตีน่ะ
้ว โอ้นี่ชาย
รออะไรอีกล่ะ
ยุ้ยชายก็จัดการให้เองอูอาพีทีโอ้ ทำยังไงกันดีล่ะบันนี่ทีนี้ฟักทองปีศาจกระจายเต็มไปหมดเลย
โอ้มันแพร่พันธุ์มาเรื่อยๆนะชายเกิลดูสิ แพร่พันธุ์ขึ้นเรื่อยๆเพราะเมล็ดมันกระเด็นน่ะ
โอ้แย่แล้ว บันนี่บันนี่เราเย็นแล้วเย็นแล้วเย็นแล้ว
ไป โอ้แย่มากเลยมันแพร่พันธุ์เต็มเลยชายเกิลเธอดูสิ โอ้ตายแล้วมันนี่อาบน้ำแล้วนะไปก่อนดีกว่า
เอ้ ย รีบวิ่งเลยจ้า
ชายเกิลเธอทำมันอยู่นะ
ไปไปไป โอ้ฉันฮัดชิวเสียงดังเกินไปเหรอ
ใช่วิ่งกันมาแล้วเร็ว
โอ้ดูสิ วิ่งตามเป็นขบวนเลย
วันนี้ยืนบนสันกำแพงก่อน
เออชึบ เอ๊ะ
ดูสิมันจะจัดการเราได้ไหม
ฉันว่าว้ายเจอมันจัดการถึงได้ยังไงกัน
ต้องจัดการมันยิงได้ด้วย แล้วทำไมเราถึงไม่รู้นะ
โอ้บันนี่เธอรีบตื่นแล้ว
ตื่นก็ได้ชอบเอาก้นมาให้ดมตลอดเลยไม่เข้าใจจริงเชีย
ถ้าไม่ให้เธอดมก้นเธอจะตื่นเหรอ
เราฉันว่าเราต้องรีบวิ่งดีกว่า
โอ้ย อู้
เฮ้
ทางตัน
นำเลยถ้าอย่างนั้นน่ะ
โอ้โอ้เราก็ต้องย้อนกลับก่อนนะสิโอ้ฉันเห็นมันอยู่ข้างบนนั้นอย่างนี้บันนี่
อย่าทำให้มันตื่นฉันก็จะจามแล้วมันจะตื่นอีกรอบนะ
เราต้อง เงียบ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  โอ้ฉันจะไม่หัดชิวแล้ว
แต่ฮัดเชยได้ปะ
ฮัดเฉยฮัดเฉยฮัดเฉยกันนะ เอ๊ะ
ไปสิ
โอเคโอเคมาต่อมาต่อทำไมฉันรู้สึกว่ามาทางนี้เหมือนจะเจอทางตันอีกแล้วอ๋อไม่ตัน
ไปสิ ไม่ตันไปสิ
เออไปต่อไปต่อไปต่อ
ไป
เร็ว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 มามามาเธอนำต่อเลย
เย่
ชึบชึบชึบ
ใจก็มา
ฉันกำลังตามไปอย่างรวดเร็วความเร็วแสง
แสงสีเสียงฉันก็ว่าแต่
เออความเร็ว ฮะ
ตัน
โอ้ ตันอีกแล้ว
ว่าแต่มันโผล่มาจากไหนเนี่ยไปรีบไปเร็ว
โอ้ยต้องย้อนกลับอีกแล้วเหรอเนี่ย ชึบชึบชึบ
น่าจะทางนี้นะทางนี้ทางนี้
เอาไปต่อไปต่อไปต่อ เอ้
โอเคจะถึงหอคอยแล้วแล้วตอนนี้เราก็จะ
ฉัน โอ้ฉันว่า ฉันหลงกับ
สามารถที่จะตั้งป้อม
เออ
ใช้ก็มาซี่ไปไหนน่ะ
ฉันหลงกับเธอยังไงล่ะ ฉันหลงกับเธองั้นเราเจอกันที่หอคอยเลยละกันนะ
ได้
ตายแล้ว
คนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายง่าบันนี่รอด
เจ้าฟ้า ตอนนี้เธอหัวหายหรือยังน่ะ
ไม่หายเพราะบันนี่รอดบันนี่ถือหอคอยแล้วใช้เกิลช้ามากเลย
โอ้ฉันก็กำลังไปนะ โอ้ เอ โอ้ โอ้วันนี้ข้างนอกเกิดอะไรขึ้นฉันก็ว่าฉันก็ได้ยินเสียงระเบิด ฉันก็มาถึงแล้วนะ วันนี้เธอเจอมันกี่ตัวกันน่ะ
Oh no!
เอ๊ะหรือเธอกำลังตั้งป้อมเธอกำลังทำอะไรอยู่เงียบๆคนเดียว
บันนี่กำลังเคลี้ยงนู่นมันวิ่งอยู่ในสนามเต็มเลย
ว้าวมันกำลังมุ่งหน้ามาหาเรา
โอ้มันมาถึงเราแล้ว ตายแล้วตายแล้ว
โย โอ้เต็มเลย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  นี่แน่นี่แน่
โดนยิง
ยิง RPG นี่ฉันก็โดดหนีก่อนดีกว่า
ไอ้ก็มันยึดป้อมแล้วมันยึดหอคอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วในขณะนี้น่ะ
ถ้ามันยึดหอคอยแบบนี้ฉันก็ว่าฉันก็จะระเบิดมันทั้งหมดเอง ได้ระเบิดมันจัดการก่อนนะ
ชายเกิลช่วยสร้างกำแพงกันเร็วเราจะต้องป้องกันตัวเราเองเราจะไม่หนีในเขาวงกตอีกต่อไปแล้วเราจะทำการ
เราจะทำ
ซัตดาวอยู่ตรงนี้เราจะไม่ไปไหนแล้วนี่มันน่าจะโอเคปะ
โอ้ดูน่าจะโอเคอยู่นะดูสิมันตั้งเป็นแผงแบบนี้ฉันก็ว่าเรารอด
รอดจริงเปล่า
รอดจริงสิ พวกนั้นมันคงเข้ามาไม่ได้แล้วแหละสูงขนาดนี้บังหัวมิดเลยดูสิสูงกว่าชายเก้าอีก
เพื่อความปลอดภัยบันนี่จะสร้างอีกหนึ่งชั้นนี่ใครก็จะขยับให้บันนี่เดินหน่อยสิ
โอ้ ว้าว
น่าจะได้แล้วนะเท่านี้เราก็รอดและชายเกิล
ฉันเชื่อเราจะรอดแล้ว
เย่
ฮ่าฮ่าเย่เย่เย่โอ้มันขึ้นมากันแล้วนะดูสิ
มันติดกล่องมันมาไม่ได้ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ เชื่อมันติดกล่องจริงๆด้วย
ไป
โอ้บัดนี้เธอโดนอะไรนะ
โดน sniper
ว้าวมันจัดการเธอจากระยะไกลเลยเหรอเนี่ย โอ้เอ๊ะเหมือนเรามีเกาะกำบังฉันก็จะยิงมันให้เองนี่แน่เฮ้ยยิงโดนด้วยเออเว้ยกูเกะกูไปเลยนี่แน่ตายซะเถอะ นี่แน่ไม่รอดแน่นี่แน่นี่เจอ RPG ใส่ก็สักหน่อยอัดเข้าตาไปเลย ปังโอ้ เอ เย้ยบันนี่มันมากินชายเกิลแล้ว โอ้ โอ้มัน พังบังเกอร์เราหมดเลยนะ แต่แล้วกลายเป็นอาหารของฟักทองเฉย
อย่าเกิดใหม่แล
เย้ย ล้ยอ้อ
วแอะ
เอาตายแล้วบันนี่ฉันก็ว่าเราเกิดผิดจุดไปนะ
เหมือนโดนลืมทิ้งกันเลยทีเดียว
ใช่
เกิดใหม่ก็ตาย
เกิดมาอีกกี่ครั้งก็ไม่รอดเยอะขนาดนี้ฉันก็ ว่า
เกิดใหม่ก็ตายทุกครั้ง
ฉันก็ว่าอย่าเกิดอีกเลยนะ
ใช่ บันนี่ไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้วเช็คดูท่านั่งเธอสวยมากเลย
<laughs>